จุงกะสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดไม่หยังณร้านของฝากอยู่หน้าด่านเนาะก่อนที่สิข้ามไปไทยครับผม นี่ครับพนักงาน เดี๋ยวพาไปหายางเบิ่งของฝากก่อนครับ ซื้อหยังดีเนาะ โอ้จะซื้ออะไรนี่
ดอลลาร์เลย จุงกะสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องปีเตอร์โซเชียล
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปหายางเบิ่งของฝากไว้ห้อง
นี่เครื่องเขา
เฮ้ยอาชีดูแต่เครื่องดื่มเลยนะเราอะ อาชีดูอะไรนี่
ดูเครื่องดื่ม
ดูเครื่องดื่มใช่ไหม
เครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลังด้วยพี่ว่ากำลังมันจะตกนะแบบนี้อุ้ยนี่ไง นี่
ครั้งที่แล้วที่ผมซื้อ
ใช่ไหม150 บาท ถูกอยู่
ถูกลงมา30 บาท
อยู่งานเมื่อวานนี้กระจาย
อยู่งานเท่าไหร่นะ
โอ้
ไม่รู้แกขายกระป๋อง
เอาเรื่องเลย ว่าแต่เราจะเอากลับได้คนละกี่อะ
ก็
แพ็คยังไงอะแพ็คอย่างนี้เหรอ
ตามที่คนขับรถแกบอกเราเนี่ยเราได้คนละแพ็คเอ้ยเราได้คนละนี่
เนี่ยเหรอแพ็ค เอาขามไปลาวนี่เอาขามไปไทยนี่ได้แพ็คนี่คือว่าแพ็คน้อยครับ
ตัวน้อยมันได้สองแพ็ค
คนละสองแพ็คใช่ไหมครับ
อ๋อ
อันใหญ่สิได้คนละแพ็ค
อ๋อ
อันใหญ่ ใช่ไหม
อันใหญ่ได้คนละแพ็ค
อันนี้ก็คือได้คนละแพ็คนี่
บ่
ได้คนละแพ็ค
แพ็คน้อยอะ
อ๋อ
ใช่ นี่ครับ เราต้อง เรามีกี่คนนับเลย ใครจะเอาบ้าง
ก็คืออันเนี้ยเราได้คนละสองใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมครับ
ไม่ถ้าอันใหญ่เราได้อันนี้
อ๋อใช่
อันเดียวแต่ถ้าอันน้อยเราได้สอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาอันใหญ่ หรือว่าเราจะน้อยดีวะ เอาอันใหญ่ดีกว่ามันค่อยจวดแต่เอาน้อยก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้แบบ เย็นๆไงเวลากินไง เนาะ เดี๋ยว
เพื่อเอาสากีดีวะ
เฮ้ยของแรงนี่
โอ้หน้ามันน่าสนใจมาก
ไอพี่ว่าเราต้องหาซื้อเหล้าต้มดีกว่า
จะซื้อเป็นของฝากไง
มีเหล้าต้มบ่วะ
มีเราต้มไหมครับ
<laughs> เอามาชิมอันนี้ให้ดูหน่อยชิมไวน์ ชิมไวน์นะครับ มันไหน เป่าแอลกอฮอล์ขึ้นบ่ครับนี่
บ่
นี่กินฟรีใช่ไหม
บ่บ่ครับ
นี่
เอาลองชิมไหม
เขาให้ชิมเขาให้ชิมอันนี้พี่
อร่อย อ๋อ
อ๋อ
เขากินยังไงงี้จิ้ม
อ๋อเขาให้กินอันนี้เหรออย่างนี้เหรอ
เขาให้ชิม
น่าจะจิ้มนะพี่
จิ้มบ่ครับ
อืมแล้วแต่อ้าย
อันนี้ชิมได้ไหมครับ
<laughs>
อืม
อืม
ส่วนแก้วครับ
ผมแก้วครับ
อ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่ว่าจะแก้วมา
เพื่อนแก้ว
เดี๋ยวก้า
คือยังไงเขาไม่กิน
ตำจอก
อืมต้องตำจอกไหมครับ
โดยตามโจ
อ๋อตำจอก บ่เอาน้ำกันจักจอกบ่ครับ
รอปะเขาไม่กินหรอ
เอาเชี่ยวหาเด้
เขาไม่กินเหรอ
เข้ามากินได้บ่
ไม่ใช่ ไม่กิน
หุ้ยหอม เสี่ยอาม เสี่ยอาม มาตำจอกกัน
อยากกินอ่ะ
อืม
แซ่บบ่ เอาอีกบ่อ้าย
ถ้าเมานี่ก็รับอยู่นี่เลยนะพอแล้ว
เออ ก็แซ่บอยู่เดะแต่ว่า ขวดเท่าไหร่ครับ
99 บาท
เนาะ99บ่
ลด
99บาท
มันเป็นไวน์อิหยังเนี่ย
ราคา ไวน์ขาว
อ๋อ
99 บาท
ถูกเนาะ
ของฝรั่งเศสแม่น
เอาออกเอาข้ามไปไทยได้คนละจักขวดสอง
ได้สอง
ไวน์ได้สองแล้วเอาเบียร์ไปนำได้บ่
เหล้า เบียร์แพ็คเล็กแพ็คหนึ่งแล้วก็
อันนี้ได้อ๋อไวน์หนึ่งอ๋อ
ไวน์หนึ่ง ถ้าเอาไวน์อย่างเดียวก็ได้สอง
อืม
ดูถ้าเอาพี่ข้ามไปเท่าไหร่
มีแฟนหรือยัง
อืม
บ่มี
กินเมียโตเลยตรงเนี้ย
เออคิมิโนโตะโอ้ สะออนเนาะ
จาก
คิมิโนโตะ เดี๋ยวไปหาเดินดูก่อนเดินดูอีกก่อนเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนี้ก่อนนี่ยังนี่
ได้
มาดูกัน ก่อนข้ามไปประเทศไทยครับพี่น้องครับ หาแวะซื้อของฝากของกินกัน เสียดายเอาไปได้บ่หลายไหม ไวน์ก็หลายอยู่เดะ นี่ไวน์องุ่น
เข้าไปดูได้
อ๋อ
ไวน์พรีเมียม
อืม ไม่รู้ว่าอันไหนมันอร่อยอะครับมันอันไหนมันแซ่บ
อร่อย
ไวน์พรีเมียมโอ้เย็นแท้ห้องนี้
ไวน์พรีเมียม
โอ้ห้องนี้เป็นไวน์พรีเมียมนะครับผม เพียบเลยอาญะเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกดีกว่าข้างในมันเย็นเกิน <laughs> แจ็คสัน เป็นไงบ้างเราอ่ะ
พี่ก็คิดเพิ่มไปอีกห้า
เอาไงนี่ใครจะเอาเบียร์เอาอะไรบ้าง
ประมาณ 15
ผมว่าจะเอาไว
มันประมาณ
เอาไวน์ใช่ไหม
เพราะราคามัน
พัน ประมาณ1,200 1,300 นะพี่
ซื้อไปของฝาก
อืม
1,200 1,300
สักสี่ขวดได้ไหมพี่
ไวน์ คนละสอง
ไม่ใช่ไวน์สักสี่ขวด
ได้คนละสอง เพราะฉะนั้นแล้วบอสจะเอาเบียร์เอาอะไรไหมถ้าไม่เอาพี่จะได้ฝากหิ้ว
เอาเบียร์ดิพี่
เอาเบียร์
ผมคิดอยู่มันมีแต่ดูเหล้ามีแต่นี่
เอาไวน์ก็ดีเลยเนาะ
เอาไปฝากที่บ้าน
ดูยาวกำปั้นนะ
นี่เอานี่ดีกว่านี่ Blue Label
245
245 ดอลคูณ33ก็จะอยู่ประมาณที่
Blue Label
7-8 พัน
ใช่ โคตรตึงโคตรอันตรายไปหาเบิ่งไง
เฮ้ยผมถูกไหมเนี่ย
ไปหาเบิ่งไอ้ไวน์เฮาดีกว่าเทียน เอาไวน์ดีกว่าเรา คลิปนี้น่าจะติดเหลืองนะ เพราะว่าถ่ายเจอแต่เครื่องดื่มเลย
นี่ไง
ติดเหลืองโฆษณาไม่เหมาะสมมาซ่าน อันนี้ขวดเขียวใช่ไหม
อันนี้
อันนี้ใช่ไหม
น่า
มีไวน์แบบ
2,400 อันนี้คือแบบ
เฮ้ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะพี่ 10 เหรียญ
แต่มันไม่ใช่ตัวที่เราชิมนะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ตัวน่าเป็นไวน์ขาว
อยากมีเป็นแบบไวน์
มันแซ่บไหมวะ
สีม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ไหมอ้าวสวัสดีครับ <laughs> นี่มาแล้วมาหมดแล้วเมื่อวานตื่นตอนไหนพี่เมื่อวาน
โอ้ย โคตรเปียเลยอ่ะ
หนักเลยเกือบขับ
เออเปีย
เกือบขับรถไม่ถึงเวียงจันทน์
โอ้กลับเวียงจันทน์มาครับเมื่อคืน
<laughs> กลับเวียงจันทน์
ปกติอุ้ยนี่ซื้อทองคำนี่ เทียนทองคำแท่งดีกว่า ซื้อทองคำแท่งไปฝากว่านี่โก
เป็น9 เหรียญ
1,200ประมาณ1,200อันนี้คืออะไรเนี่ยเหล้าเหรอ เนี่ยทองคำแท่งไป
ยี่สวยว่ะโคตรสวยเลย
เอาไหม เนาะแพ็กเกจสวยมากเลย ก้าวต่อไปไร้กล่อง
โอ้โหแล้วนี่อะไร
เออ อย่าบอกนะว่านี่คือขวดเขาแล้ว
ไม่น่าใช่อ๋อไปเปิดฝามาเลย
น่าจะ เป็นขวดเลยใช่ไหม เปิดฝาดื่มได้เลย
แม่น
อันนี้เป็นเหล่าของไหว้ครับเนี่ย
เหล้า USA
อ๋อ เอาไงดีนะ
แต่ผมไม่มีแต่ USB อะดิ
เดี๋ยวไปซื้อฝั่งรถขับรถถูกโอเค ไป โอเคครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งกัน เพราะว่า
ยูเท
ก็คือ สายของเรารายงานบอกมาว่า
ไม่ใช่สาย
มีอีกร้านหนึ่ง
ประสบการณ์จริง
<laughs> ประสบการณ์จริงบอกว่า อีกร้านหนึ่งถือนะครับผมถือก็ ป้าหนาขาวเดี๋ยวว่าเข้มเชี่ยวขึ้นหนาขาวเดี๋ยวว่า โอ้หนาขาวข้อดำเกิน
แตงโม แตงโมเหรอพี่
เออแตงโม แตงโมหนาขาว เออ
ไม่สวนหัวเข้า
ไปกันเนาะ
ไม่พี่ไปดู ชุดเด็ก
อ่ะถ้ารูปลาว
ของ
อยู่ที่ประมาณ
อันนั้น
มีไหม
น่า
มีพี่
สนใจมาก
ตรงไหน
ข้างในสวยอยู่นะ
อ๋อ
แต่ไม่พอ มีในลาวนิดเดียว
ออสเตรเลีย
เพราะเราอยู่ออสเตรเลีย
เดี๋ยวเราต้องดูแล บอสให้ดีนะ รถ
ว่าอะไร
อย่าเพิ่งกับบอสอาร์ม
ว่าอาม
อย่าครับรถระวังครับรถระวังครับระวังครับ ระวังบอสผมด้วยเฮ้ยรถคันนี้ไม่จอดให้เราเลย ระวังบอสผมด้วยครับ ถ้าคุณสะกิดบอสผมแน่นิดเดียวนะ คุณเจอพวกผมหยองแน่
มีรองเท้าด้วยเหรอพี่
นี่ได้ตรงนี้
ไปเลยครับบอส
ร้านด้วย
เซ็ตให้แป๊บนึง
เอ้ยเอาไม้กวาดมากวาด
สวัสดีครับ ค่าเท่าไหร่เนาะ
โอเคครับพี่น้องครับ จะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะถ่ายฝากพี่น้องเบิ่งครับผม
อันน้อย
เดี๋ยวสิหาเลือกของก่อนบัดนี้พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ